ลูกแรกเขายิงไม่เข้าลูกสองเรายิงเข้า พอลูกที่สามเขาก็ยิงเข้าอีก ผู้ปกครอง8:30ด้วย ไม่ตื่นหรอก ไปก็ไป ไปก็ไป นั่นแหละเดี๋ยวก็ทำต่างกับเรา ว่ามันคืออะไร ไม่มี ไม่มีใครไปก็ไม่มีใครไป กูก็ไม่มาเลย8:30ด้วย ไม่รีบออก
ขอกินน้ำก่อน ยังไม่พร้อม
กลับมาสู่ในคู่ที่ 9 ของรายการครับระหว่าง BKV บ้านเก่าครับกับทีมงานของเขาสามสิบหาบครับ บ้านเก่าครับชนะมาแล้วครับทีมงานของบ้านเก่าชนะมาแล้วทีมงานของสามสิบหาบก็ นัดนั้นเจอกับทีมงานของพลอยแท้พ่ายพลอยแท้ไปแบบเฉียดฉิวครับทีมงานของ35ครับแม่แต่สกอร์ไม่ได้จดนะเท่าไหร่จำไม่ได้ไง บอลของบ้านเก่าครับด้านซ้ายครับเข้าไหนมาบานแล้วก็ตรงนี้บอลรอเพื่อนแถว2เต็มตั้งป้อมล็อกเป้าขวาตรงนี้โอ้โห ยิงสวนไปกองหลังไม้เฟย โอ้โหมึงยิงนี่ทำให้เด็กเกมบอลหันมาค้อนหันมาคืนเลยชิบหาย ดี11นี่คือเจ้าของ นัทนันมันศรีครับหรือเจ้าเฟย ไปตรงกลางหลังไม่พลาดครับดักได้ให้สั้นคอยใกล้แล้วโยกโยกขวาขวาตรงนี้ยังติดเซฟแถวตู้35ครับ35ซิตี้ครับ ควางบอลโถบอลมาให้กับเจ้าคนเดียวจังหวัดเจ้าแม็กครับนี่คือตัวแบกของทีมครับเจ้าแม็ก มนัสนันจะเป็นคู่สุดท้ายครับ วันนี้ฝนฟ้าอากาศน่าจะเป็นใจแล้วครับไม่บินไม่น่าจะตกแล้วถึงตรงนี้แล้วครับน่าจะรอดแล้วครับเรื่องของฝนฟ้าอากาศแต่ที่ว่าตอนนี้บอลเก่าย้อนหลังเคยเก็บได้ออกขวาด้วยครับให้บอลมาตอนนี้บอลจะเป็นของต้นของเงินจังหวะแตะในเติมเต็มไปด้านซ้ายแทนไทยซ้ายตรงนี้ประตูแล้วก็ต้องโอ้งานชุกแน่นอนครับตู้ครับ วันนี้ถืองานเยอะงานชุกงานใหญ่แน่นอนแต่ว่าโดนดักได้ไปต่อกองหลังไม่ผ่านนี่ครับ หวังเฟยแต่ ดึง โยกให้สวยงามตอนนี้บอล35ดีมากแล้วก็ โอ้เข้าดอกนี้ไม่แน่อาจจะมีหนังคืนนี้35ครับ หมายเลข6ครับสังหารคือเรื่องของทิติวัฒน์ หรือเจ้านโมครับ จะมาจุดชุนย่ำครับยกให้ตรงกลางเก็บไปได้ซ้ายต่อขวาเติมมีเรียกมีวิ่งมีช่องบนขวาได้เติมเต็มของเจ้าเฟยอีกครั้งครับตั้งป้อมล็อกเป้าแล้วขวาอีกที ลูกแรกข้ามคานลูกสองออกข้าง นี่ลูกแรกข้ามคานลูกสองออกข้างข้างซ้าย ลูกสามก็ไม่เข้าครับโคตรตบได้ครับ เปิดต่ออ่ะโดนดักได้ครับตอนนี้ติดดักได้แล้วก็จังหวะโยกให้ชิง1 2พลิกบังให้ไหมไม่ให้ให้ไหมให้แล้วให้แล้วยิงแล้วก็ติดเซฟอีกครับเลยเจ๊เที่ยโอ้โหยังไม่ผ่านสามประตูโดนยิงแล้วไปของศิวกรครับเจ้าผู้ครับบอมใหม่บอมต่อบายเก่าวิทยาหรือว่าโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีทีมที่1ครับแต่ยกตัดเกมบอลของบ้านหลังบ้านเก่าบ้านหลังบ้านเก่าขวาโดนตีเซฟสตู
ไปสิ TANTAI ไปเร็ว เอา TANTAI เอาไหม
ขนมเฮียซื้อ ขนม ซุปตีนมัน มีบอลออกปากด้วย มันก็หาอะไรแปลกๆมาหลอกเด็ก พลิกไปซ้ายดูในสนามกันต่อครับ นี่ครับบอลที่ทุ่มครับทุ่มบอลของสันหาที่ทุ่มครับ เปิดยาววางไกลไม่มีอะไรครับเข้าศัตรูรับได้สบายครับบอลเจ้าเล่มศัตรูมือสองครับหมาย18ครับ สนบชนครับ บ้านกลางเจริญหรือว่าเจ้าปันครับสาตู้ครับมาแล้วบ้านเก่ามาแล้วสาตู้ตัดได้แตะไหลเก็บได้ไหลเร็วออกบอลมาพลิกกลับมาแต่วันนี้บอลของขาว35 35อย่าติดเจ้าเฟยครับขอเฉาะให้ครับเฟยครับไปที่แทนไทย แทนไทยแล้วจะมาซ้ายเลยแต่วันนี้แทนไทย โอ้โหดูครับขาว35รับอย่างเดียวเลยครับ เตะมุมครับ
ออกหมด ออกหมด
เปลี่ยนยกชุดเลยครับนี่ครับเปลี่ยนยกชุดเลยครับ แล้วเตะมาไม่มากครับทีมงานของสิบห้ามาแค่25 คนเองครับ3 ชุดกว่าครับพูดง่ายคือ3 ทีมกว่าครับมาแค่25 คนครับ แต่ว่าจะอยู่ที่0-0นะครับวันนี้ทำอะไรไม่ได้บอลออกด้านหลังครับตั้งเตะเคตั้งเตะแต่บุญทองมาใบครับ ไปต่อแต่งใหม่เพื่อมาแต่วันนี้ออกแล้วมันลั่นแล้วเก็บตามเกมมาสองครับเจ้าออมสินครับออกซ้ายดึงกลับออมสินใหม่ดึงโยกลากแล้วแถวสองยิงเลยแต่วันนี้1-0ไปเลยครับทีมงานของบ้านเก้าครับ โอ้โหพี่กับบุกอย่างเดียวแต่สันนิผลแล้วครับ1-0ครับ มันต้องมีอาชีพเด็กๆกันบ้างครับโอ้โหเด็กเล็กไม่มีอาชีพเลยเล็กง่อย แต่แม็กครับ โอ้ลูกไข่ เดี๋ยวต่อครับลุยไปครับตรงนี้บอลซ้ายเก็บได้ทิ้งต่อลุยไปอีกครั้งบอลของนี่คือตัวบ้านเก่าวิทยาหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี1ครับทีมของบ้านเก่าครับ ย้อนได้ดูตัวเท่าสเอวครับดูตัวแล้วโอ้โหปั๊มบอล
อะไรหยา
โอ้โห
โอ้ย
เอา3 ลูกร้อยดีกว่า
แค่แตงโมเนี่ยแตงโม3 ลูกร้อย
ย้อนหลังครับเบิ้ลในไม่ได้เตะเทีย ยังอยู่ยังได้จังหวะสุดท้ายบอลของประกาศลุยเองจะเผยซ้ายยังจะผมโอ้โห วันนี้งานเยอะมากๆครับทุกคน โอ้โหความเต็มที่แล้ว
ว้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายโอ้โหอีกที แล้วก็2-0ครับ ใช่ป่าวะ
เราไปสื่อให้ดีจดไปจดมาไม่ใช่จดผิดนะ สปินบอลตอนนี้มันก็หลุดออกข้างไปครับคู่สุดท้ายครับต่อจากคู่นี้ครับคู่ที่10ก็จะบอกว่าทีมงานของ บันดินครับเจอกับทางด้านของมนัสนันครับ วันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชมครับเราจะเริ่มในเวลา9 โมง นะครับนัดนักกีฬาไว้ที่ 8:45 นะครับคู่แรกเราลง9 โมงไปกูดูได้ใช่ไหม ใช่ไหม
จะดูบอกที่พายพระบอลจับไม่ได้
นะก็จะบอกว่าวันพรุ่งนี้ครับเรานัดนักกีฬาไว้ 8:45 เกมคู่แรกเริ่ม 9 โมง
ชนะ 2-1
จำผิดตรงนี้ผมไม่ได้จด
ไปต่อรู้แบบยกยาวๆไว้ไกลๆเลยตอนนี้ไม่เป็นหาศัตรูรับได้สบายครับจังหวะนี้บอลของเจ้าปั่น ออกขวาเจ้าปั่นครับ แต่ได้ยกกลางจับดีจับพลิกจับสวยออกขวาดีด้วยจังหวะนี้บอลของทีมงานบังเก้าพิยา สายว่าครับครับดูกลาง
นี่มาเลยครับดูทางด้านขวาครับเปิดตัดตรงนี้มาถึงหรือเปล่าครับถ้าบ้านเก่าชนะบ้านเก่าก็เป็นที่หนึ่งในสายนะ
ที่หนึ่งที่สาย
ที่หนึ่งในสายครับในสายของเราครับก็ผมแจ้งไปแล้วนะครับว่าทีมที่เข้ารอบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นทีมวางนะครับ ไม่ต้องมาจับฉลากกับเขาให้วุ่นวายหัวใจนะ นี่ครับก็จะบอกว่าในกลุ่มนี้ครับกลุ่มของเราก็จะบอกว่าสำคัญมากครับนี่อะไรวะเนี่ย
ปวด ยกให้เก็บแล้วขวาโอ้โห นี่ตั้งแต่ตั้งเด็กทีมงานของสันติภาพครับจะสู้ถึงที่สุดครับ ตามหลักแค่0-2ครับ เปิดยาวๆจะแม็กไม่ถึงครับจะมันเก็บได้ให้ไม่ทางไปไม่พ้นโตกลับไปแล้วงามึงมาแล้วผู้ศัตรูของสามภาพโอ้โหจังหวะบึ้นกลางของสินแต่งแล้วยัดให้ครับโอ้โหต้องปวดหน่อยตรงนี้ครับเพื่อนไม่ได้ออกตัวแรกครับแต่ว่าย้อนกลับมาใหม่ย้อนหลังกลับมาบอลอยู่ที่เจ้าเปี่ยว
บัตรเก่าชนะจะเป็นที่หนึ่งแล้วก็ชวนพลอยแท้ไปด้วยนะ
โอ้ โห
ชวนพลอยแท้ไปที่สองไปด้วย
กูสงสารผู้ทัพตู35ที่ผ่านวันนี้
ทำไมอ่ะ
งอมเลยวันนี้
เฮ้ยมันอยู่ที่ใจ
น่วมหมดแล้วที่ผ่าน
มันอยู่ที่ใจเนี่ย
ตัวเท่ากันอยู่กว่า
ตัวเล็กกว่า
ตัวเท่ากันอยู่กว่าตัวเท่ากันอยู่กว่าตัวที่ผ่านเท่าเอว
ยกก็ไม่ขึ้นเลยอ่ะว่าดูต่อครับเอาครับมาธนาคารมิสเตอร์แม็ก แม็กออกทางสุดซ้ายครับบอลได้ขึ้นมาครับให้ตรงกลางเกมขึ้นมายิงออกฝ่าเฮียแล้วดูฝ่าซัดตุ่มติดบล็อกครับ
โดนมาแต่ละครั้งมาแต่ละคราวบุกมาเป็นพายุเลยที่ผายออกขวาแล้วออกขวาดูยัดติดล็อกกับศัตรูตะบได้เล่นเร็วถึงใครไหมมีใครไหมอ้าวต้องสู้แล้วต้องโอ้โหดูหลังดิแล้ววิ่งกวดดู
ตัว
เท่าเอวมันโอ้โห
เอาละครับงานเข้าตรงกลางเปิดเบาเบามองเช็คไม่ได้เคลียร์
แล้วก็
ยังอยู่
สอมสินออมสินโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเอาใหม่อึ้มเอาใหม่
ไม่เอาแล้วเราเล่นแล้ว
โอ้เรียบร้อยครับ
3-0ครับ
ไม่เป็นไรพี่น้องเขาสายหาดครับพรุ่งนี้ยังมีแมตช์ให้เราต้องเตะอีก2 นัดเรารู้ว่าพรุ่งนี้เรามีแมตช์วันนี้เราชิงตกรอบก่อน
โอ้โหมึงอ่านสถานการณ์อย่างนั้นเหรอ
เพราะว่าพรุ่งนี้สามสิบหาบต้องเจอกับเขาตะพัน
อ๋อ
เขาสิบหาบต้องเจอกับสัมมราม
อ๋อ
ถ้า
เรากินพวกนั้นดีกว่า
ใช่ถ้าเกิดเราชนะพรุ่งนี้เตะ4 นัดไม่ไหว
เหนื่อย
วันนี้เราชิงตกรอบดีกว่า
เตะ2 นัดวันนี้พรุ่งนี้2 นัด
ใช่ไม่ไหว
คนละ2 นัดพอ
วันชิงตกรอบดีกว่าพรุ่งนี้เตะ2 นัดพอพรุ่งนี้นัดแรกเจอกับเขาตะพันก่อนนัดที่2เจอกับสัมมรามเอาแล้วพรุ่งนี้งานเข้า
ใช่
ไหน
เอ้ย
โอ้กรรมการก็รู้
เป็นไง
โอ้แผนกูมาหลายกา
ใส่เพื่อทีมกูเอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะอย่าลืมนะครับพี่น้องนะสันติภาพนะอันนี้เรื่องจริงนะมี2แมตช์นะครับพรุ่งนี้สันติภาพชุดนี้นะครับเดี๋ยวเขาแบ่งเป็นชุดน้องชุดหนึ่ง10 ปี 11 ปีชุดหนึ่ง
อ๋อ 11 ปี
แล้วก็ไม่เกิน12 ปีชุดหนึ่ง
ได้
10 ปี 11 ปีได้เจอเขาตะพัน
ได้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 
12 ปีได้เจอสัมมราม
ได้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  ได้ไหมโอ้โห
พรุ่งนี้
เราวอร์มของจานคอมาวอร์มมั่วไปข้างหลังเลย
ธรรมดา มาครับให้ตอนนี้มาตั้งกันใหม่ครับดูคือมาที่แผงหลังครับเพราะว่าคู่ต่อไปก็สำคัญนะพี่น้องนะอย่าเพิ่งกลับนะ
ใช่
คู่ต่อไปนี่ชิงดำนะ
เข้ารอบเลยแน่นอนครับ
คู่ต่อไปเนี่ยต่างคนต่างแพ้มานี่ครับมนัสนันท์นรมคองก็แพ้มาครับแต่ถ้าของบ้านดินก็แพ้มาครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครชนะเข้ารอบเลย
ใช่คู่หน้าใครชนะเข้าใครแพ้ตก
ง่ายๆเลย
เขาเรียกว่าชิงดำครับคู่หน้าครับ
แต่คู่นี้ออมสินผิวอยู่ออมสินผิวอยู่ออมสินผิวอยู่ไอ้เพื่อนแล้วสองแถวสองก็ถบแป๊กแถวสองแป๊กโอ้โห
สบายมากครับยังไม่ออกเฮ้ยระวังด้วย โอเค
โอ้โห ได้ทุ่มที่ไงได้ทุ่มครับจังหวัดโรงเรียนบ้านเก่าวิทยาได้ทุ่มแล้วก็ตอนนี้ออมสินออมสินดูตัวซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเป็นไปฟอ
เฮ้ย ไอ้ออมสินเล่นแบบนี้นะตอนหนุ่มๆเลย
โอ้โห ขวามันไม่ได้ ผ่ายพูดไปได้
น้าก็เล่นอย่างนี้ตอนหนุ่มๆนะ
ไอ้พัชระโอชันรถด้วยนะ
น้าเคยเล่นติดตัวอำเภอด้วยนะ
เหรอ
นี่มันเปลี่ยนยกชุดเลยเหรอ
ตามก็มีแค่25 คนเอง บอล7 คนส่งมา25
นี่ครับการเป็นตัวไม่เกี่ยวครับหาจังหวะว่างจังหวะที่เราไม่เสียเปรียบเปลี่ยนตัวได้เลยครับ
กี่คน30 คน
30เด็กเยอะ
คุยทับไหม
โอ้ธรรมดามีอะไรเปล่าไม่ถาม
ได้ทีคุยทับเลย
มีอะไรเปล่า โอ้วันนั้นไปเป็นหัวหน้าชุดกรรมการไง
นี่นะ
ที่จุดโทษที่บ้านเก่า พอมีผู้ชายไม่ปรับ มีฟุตบอลหญิงมาคู่หนึ่งเป่า
กรรมการดีวันนี้มีเหรอ
โอ้เป่าอย่างไรสั่งให้เขาตบกัน
ป๊อป อาจารย์โดนด้วยนะ
เฮ้ยระวังด้วย
ไปแล้วครับหลุดไปแล้วขวาเซฟได้ครับโอ้สบาย
เอาละครับ เฮ้ยมึงจะทำไปเล่นไปประตูกูไม่ธรรมดานะเว้ย
ไม่ทำไมล่ะ
ไอ้แม็ก
โอ้โห
ไม่ถึงแล้วครับบอลมันยากครับการที่จะ ต้องแม่นจัด 100% น่ะ
เจ้าปันครับดักได้ออกขวาก่อนครับมันครับให้มาที่เจ้าภูมิน
โอ้โหภูมินดูภูมินครับขยับซ้ายขยับขวานะใครดีภูมินครับฝั่งตัวโน้นอ่ะเห็นไหมรู้
มึงสอนไปทำไมวะ ตามช่องออกซ้ายกันตอนนี้มาแล้วจังหวะของเจ้า TANTAI นี่หนังเรื่องมือปืนบอกว่า
ใช่ไหม
TANTAI ชัดชัยเจียมพนิษฐ์โอ้โห
เฮ้ยมาแล้วครับเกมโต้กลับเกมโต้กลับ
ทีหายแล้ว
เกมโต้กลับ
ทีหายแล้ว
เกมโต้กลับ
แล้วก็
เกมโต้กลับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย go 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 ทีมงานของสายภาพคืนนี้ฉายหนังเลย
เฮ้ยสามสิบผู้ช่วยต่อยเขาให้มึงลูกละ200นะ มึงเอาไปลูกละ200แล้วนะ
ให้กูร้อย
มึงให้กู100 นึง เอาแล้ว200มึงได้แล้ว200
คึกแล้วเว้ยคึกแล้วเว้ยเฮ้ยคึกแล้วเว้ยโอ้โหจังหวะบอลของเส้นทางเริ่มมีความหวังเริ่มมีช่องเริ่มมีรูเริ่มมีประตูให้เกิดขึ้นครับ
เอาละครับนี่ครับเกมบุกขึ้นมาเปิดเข้ามาในตรงกลางแล้วก็เข้ามือทางด้านของผู้รักษาประตู
เอาเว้ยไอ้ขาวมาแล้วที่ไอ้ช้างมา
เฮ้ย ยังไม่ได้ครับตรงกลางมาตั้งกันใหม่ครับดูแถบซ้ายเพชรปริมาณ2คนให้เสียงยังไม่ได้ครับปังเหลี่ยมในโอเคสวยไปต่อครับทีมงานของบ้านเก่าครับ
แล้วมึงวิ่งไม่โกงใครเลยไอ้เวรไอ้มาแล้วก็แม็กเจ้าแม็กมาแล้วเจ้าแม็กมาแล้วเจ้าแม็กมาแล้วโอ้โหเจอของใหญ่ไปไม่ผ่านแม็กครับ
ไม่ต้องห่วงครับผู้บรรยายสองคนนี้ภาคเป็นกลางที่สุดแล้วนะครับ
โอ้โห
30 ครับบุกอย่างเดียว
มึงตีเป็นกลางเหรอ
30 ครับสู้เข้าไป
เป็นกลางเหรอ
มึงสู้อย่างเดียว
แล้วก็
เป็นกลางที่สุดแล้วครับ
ที่สุดแล้วเราดีไม่ฟาวห้ามฟาวห้ามฟาว
เฮียแล้ว
แล้วก็
ครับ
ได้ฟาวเว้ยดี
เท่าไหร่วะสกอร์เท่าไหร่วะ
2-1 3-1
โอ้โหโกงก็สกอร์เลย 3-1 โอ้ยสบาย
3-1 สำเร็จ นี่ถ้าเกิดบ้านเก่าเอ้ยถ้าเกิดทีมงานของสายผ่าได้ลูกแล้ว
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ปรากฏตาเลือดแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ยังแล้วก็
หมด
เวลา
เวลาครึ่งแรกครับ
โอเค